ไกอาเพื่อสุขภาพ
อาการไข้ตัวเย็นจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่กิฟังมาจากแพทย์แผนไทยนะคะ อาการไข้ตัวเย็นจะเป็นอะไรที่น่ากลัวกว่าไข้ตัวร้อนนะคะ เราก็มีวิธีการรู้ถึงสาเหตุและวิธีการดูแลด้วยกันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ ขอให้ความรู้นี้มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ สาเหตุของไข้ตัวเย็นคือภาวะตัวเย็นเกิน คือภาวะที่ร่างกายสูญเสียความร้อนอย่างรวดเร็ว และไม่สามารถสร้างความอบอุ่นได้เพียงพอทำให้อุณหภูมิของร่างกายค่อยๆลดลง เมื่อมีอุณหภูมิต่ำกว่า 35 องศาเซลเซียส ส่งผลกระทบต่อการทำงานต่างๆในร่างกาย หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจทำให้ระบบหัวใจและระบบทางเดินหายใจล้มเหลวได้ ซึ่งจะนำไปสู่การเสียชีวิตนะคะ อาการภาวะตัวเย็นเกินจะมีอาการดังนี้ค่ะ หนาวสั่น อ่อนเพลีย หายใจถี่ คลื่นไส้ มีอาการมึนงง พูดไม่ชัด สมุนไพรใกล้ตัวที่สามารถลดอาการไข้ตัวเย็นได้ มีดังนี้ค่ะ 1. ยอดคนทา 7 ยอด 2. ข่าครึ่งขีด 3. น้ำซาวข้าว วิธีทำคือให้ตำยอดคนทาและข่ารวมตัวกันให้ละเอียดนะคะ แล้วกรองด้วยน้ำซาวข้าวให้ได้ปริมาณ 1 แก้วดื่มครั้งเดียวให้หมด วิธีป้องกันภาวะตัวเย็นเกินไปนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการมีอยู่ในบริเวณที่อากาศเย็นเป็นเวลานาน โดยเฉพาะเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคเรื้อรัง ควรสวมเสื้อผ้าที่หนาและปิดมิดชิด และจัดสภาพแวดล้อมภายในบ้านให้อบอุ่นอยู่เสมอ นอกจากนี้การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการรับประทานอาหารให้มีพลังงานที่เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายมีอุณหภูมิที่อบอุ่นเป็นปกติ และควรหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ เนื่องจากจะส่งผลให้หลอดเลือดในร่างกายขยายตัวจนเกิดการสูญเสียความร้อนอย่างรวดเร็ว รวมไปถึงการหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนที่กระตุ้นให้ปัสสาวะบ่อยทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำมากกว่าปกติด้วยนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนใช้สมุนไพรควรศึกษาวิธีและปริมาณการใช้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และไม่ควรใช้สมุนไพรติดต่อกันนานเกินไปนะคะ ถ้าอาการดีขึ้นเราก็ควรหยุดเกิดใช้ติดต่อกันเกิน 3-5 วันอาการยังไม่ดีขึ้น เราควรปรึกษาแพทย์แผนไทยกันนะคะ
ไกอาเพื่อสุขภาพ